มุกเปลือกหอยหรือมุกนิวเคลียส ก็แล้วแต่ตามชื่อเรียกของแต่ละคนนะครับ ไข่มุกพวกนี้ก็คือการนำแกนไข่มุก ไม่ว่าจะเป็นแกนเนื้อเยื่อหรือแกนพลาสติกใส่เข้าไปในตัวหอย ซึ่งเป็นหอยมุกแท้นะครับ จากนั้นก็ให้หอยเนี่ยเกิดการระคายเคืองและสร้างน้ำลายเคลือบ บางๆบริเวณแกนที่เราใส่เข้าไป เพราะฉะนั้น เปลือกนอกก็ยังคงเป็นน้ำลายมุกแท้นะครับ ก็จะได้ไข่มุกตามลักษณะของแกนที่เราใส่เข้าไป พวกนี้สังเกตง่าย ก็คือจะมีลักษณะกลมเดะเป๊ะทุกเม็ด จะไม่มีรอยตำหนิธรรมชาติ ซึ่งต่างจากมุกแท้นะครับ กรณีที่เป็นมุกแท้เราสังเกตได้ง่ายก็คือว่า พวกนี้ จะมีรอยตามธรรมชาติ นะครับ ที่สำคัญ ไข่มุกเปลือกหอยเมื่อนำมาถูกันมันจะลื่น และไม่สากเหมือนกับมุกแท้ คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งของมุกเปลือกหอยก็คือว่าสามารถจี้ไฟได้เหมือนกับมุกแท้ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือการนำมาถูกัน มันจะลื่นนะครับไม่สาก พวกนี้ราคาก็จะใกล้เคียงกับมุกแท้ นิยมใส่เป็น สร้อยแฟชั่น ซึ่งสามารถทำสี ออกมาได้ตามที่เราต้องการ จะเห็นสีหลักก็คือสีขาว สีดำ สีทอง สีเทานะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถทำ ออกมาให้ลักษณะเหมือนคล้ายกับมุกบาร็อกได้เช่นเดียวกัน นะครับ อยากรู้เรื่องไข่มุก ลองถามเราได้นะครับ สวัสดีครับ